คุณผู้ชมครับคุณผู้ชม อาจจะ เห็นควายงามที่ปิยรัตน์ฟาร์มเยอะครับผม แต่ที่จริงแล้วที่นี่ไม่ได้มีแค่ควายงามครับ
เดินหน้าหน่อย
วัวงามสุดยอดพ่อพันธุ์ก็มีครับผมที่นี่ที่ซื้อขายกันเมื่อเดือนที่แล้วครับ เดี๋ยว วันนี้เราจะได้ชมด้วยครับผมสำหรับวัวงาม ถือว่าสะเทือนวงการเลยครับสำหรับวงการวัวหูครับ
JT Smart Buff ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ
นี่แม่เผือกครับ
ตอนนี้มาชมแม่เผือกครับผม
ตัวนี้ท้องจะเพชรแท้ครับ
ของเจ้าเพชรแท้
6 เดือนกว่าครับ
โอ้โห คุณผู้ชมครับเดี๋ยวรอดูผลงานแม่บล็อกอ่างใหญ่ๆหนาๆครับใส่กับสุดยอดพ่อพันธุ์ของเราครับเจ้าเพชรแท้ ดูผลงานครับอีก4 เดือน
ครับ
4-5 เดือนครับ
4-5 เดือนครับออกคลอดแน่นอนครับ
ได้เจอผลงานแน่นอนครับ มาลุ้นกันว่าจะออกเป็นเผือกหรือเป็นดำ แต่ถ้าใส่กับเพชรแท้กระดูกโครงสร้างนี่แน่นอนครับมาก่อนแน่นอนครับผม ตัวนี้นี่ ประวัติความเป็นมานี่เป็นไปเป็นมาไงครับ
ควายอุทัยครับ
เป็นควายอุทัยเนาะ
ครับ
ควายเหล่าอุทัยคุณผู้ชม ตอนนี้อายุเท่าไหร่ล่ะครับเนี่ย
ลูกน่าจะตัวที่2ครับ
ลูกตัวที่2เนาะ
ครับ
โอ้คุณผู้ชมครับ อ่างดีมากครับ
หนาครับ
หนาลึก <laughs> มันลึกสุดๆเลยครับอ่างนี่ ขนาดของการบรรจุลูกเข้าไปในท้องครับ เรื่องของอ่าง ลูกออกมานี่รอชมเลยครับผมสายเผือก หางสวยครับคุณผู้ชมครับ ใส่กับเจ้าเพชรแท้หางสวยกับหางสวยเนาะ ก็ถือว่าเป็นการจินตนาการ แม่พันธุ์ในฟาร์มของเราด้วยเนาะเสกีเนาะ
ครับเราใส่ให้เห็นเลยใส่ทั้งแม่เผือกแม่ดำครับใส่แม่ของเราเองเลยครับ
พิสูจน์ให้พี่น้องเกษตรกรเราดูเลยเนาะ
ให้เห็นเลยครับแล้วเป็นแม่แรกๆเลยครับที่ออกอ่ะ
เดี๋ยวเราจะได้เห็นผลงานนะครับ
4 เดือนไม่ถึง5 เดือนได้เห็นแน่นอนครับ
ครับผม ก็ เดี๋ยวอีกประมาณสัก ไม่เกิน 5 เดือนเดี๋ยวมาอัปเดตครับเด็กๆในฟาร์มกันครับผม
ครับ
เดี๋ยวบอย ทีซียังไงก็มาเรื่อยๆแล้วครับ <laughs>
จะอะไรชาเย็นไหม
ไม่รู้จะไปไหนก็ คิดถึงพี่น้องเรานี่แหละครับก่อน
ผมก็ไม่เคยถ่ายสักทีเพิ่งจะทีแรกนี่นะครับ
โอ้ครั้งแรกเลย
เขาโทรมากันเยอะไม่เคยครับ
โอ้ตั้งแต่เลี้ยงตัวมานี่ยังไม่เคยออกรายการเลย
ที่ นี่ครับ
คุณผู้ชมครับ บอย ทีซีนี่ เรียกว่าเจ้าแรกแหกหมานครับ <laughs> ถ่ายคนแรกเลยครับตัวนี้ อันนี้โอ้โห คุณผู้ชมต้อง รอติดตามดูผลงานนะครับ คือเป็นความโชคดีของบอย ทีซีเลยครับวันนี้มีโอกาส <laughs> มาถ่ายควายงามให้คุณผู้ชมดูเป็นเจ้าแรกครับสำหรับแม่นี้นะครับผม ที่ปิยรัตน์ฟาร์ม สเกครับขอดูท้าย
ดูท้ายหมุน
แม่บล็อกตัวนี้หน่อยได้ไหมครับ
เดินมาหมุนมาพอ
คุณผู้ชมครับ
ท้ายสวยครับ
พอเรามองด้านท้ายนี่เราจะเห็นอ่างที่ชัดเจนมาก อ่างนี่ใหญ่จริงๆนะแม่พันธุ์ตัวนี้นะคุณผู้ชม ใหญ่สุดๆเลยดีกว่าครับ หางสวย โอ้ท้ายนี่หายห่วงครับกลมดิก มะนาวตัด อันนี้ไม่รู้เรียกมะนาวหรือเรียกแตงโมครับ
แตงโมตัด
แตงโมตัด มันใหญ่แล้วก็กลมมาก เนี่ยคุณผู้ชมดูสิ เดี๋ยวพูดไปจะว่าบอย ทีซีโมคุณผู้ชมเข้ามาดูเองดีกว่าครับ <laughs> เข้ามาชมเลยครับผม เสี่ยเก๋ยินดีต้อนรับครับ
มาได้ตลอดครับ
มาได้ตลอด เนี่ยแตงโมตัด ถ้าคุณผู้ชมเห็นควายมะนาวตัดแล้วมาดูควายแตงโมตัดครับท้ายครับ โอเคครับเสี่ยเก๋ครับ
ครับ
ชมตัวไหนต่อดีครับ
เผือกวะ
คือทริปนี้คุณผู้ชมจะได้ชมควายงามปิยรัตน์ฟาร์มประมาณ เกือบ1 เดือนนะครับคุณผู้ชมครับ ก็จะทยอยปล่อยไปเป็น EP ไปเรื่อยๆครับติดตามชมได้ที่ BOY TC ส่องโลกได้เลยนะครับผม อย่างที่เรียนไปครับควายที่นี่มีเยอะมาก คุณผู้ชมเห็นไหมครับนู่น ยืนสง่าอยู่ด้านหลังนู่น เดี๋ยวอดใจรอสักครู่ครับได้ชมแน่นอน
ค่อยๆ10 เดือนครับคู่นี้
มาครับเรามาดูคู่เผือกครับ คือที่นี่จะมีพันธุกรรมที่ หลากหลายครับ แต่ว่าความหลากหลายก็ตามมาด้วยความชัดเจนทางพันธุกรรมครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสายดำหรือว่าสายเผือก สำหรับคู่นี้นี่เป็นไปเป็นมายังไงครับเซกิครับ
นี่เหล่าปูรี่ครับควายเผือก
เหล่าปูลี่
ครับ
คุณผู้ชมครับเหล่าปูลี่คือเหล่าควายเผือกที่ เมื่อ
นครสวรรค์
4-5 ปีที่แล้วนี่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศไทยครับ
ที่ดังครับ
อันนี้เสเก๋เอาออกมาจากเหล่าปูลี่เลยเหรอครับ
พี่ณะแปลว่าออกมาครับผมซื้อต่อพี่ณะครับ
อ๋อ เสียนะไปเอาออกมาจากเหล่าปูลี่
พี่ณะ ครับพี่ณะเอาออกมาคู่แล้วผมขอซื้อต่อครับ อยากได้มาทำไว้เอาเก็บไปทำแม่พันธุ์ครับ
อ๋อเป็นตัวเมียทั้งคู่เนาะ
ตัวเมียทั้งคู่ครับ
พันธุกรรมนี่เป็นไปเป็นมายังไงครับ
แม่เขาก็แม่ใหญ่ครับแม่อยู่ในรูปโทรศัพท์
อ๋อ
แล้วก็พ่อเขาเป็นลูกเพชรอุดรปะที่อยู่ฝูงบุรีนะครับ
อ๋อ
ครับ
ก็คือออกมาจากฝูงปูรี่
ใช่ครับ
ถ้าเป็นเผือกสายของปูรี่นี่
รู้กัน
คือคุณผู้ชมก็เป็นที่ยอมรับแล้วครับผม เพราะว่าที่นั่นจะมีสายเผือกที่ พันธุกรรมชัดเจนครับ รูปร่างหน้าตานี่หายห่วง ที่ลุงสุทินยืนจับอยู่นี่
ตัวนี้สูง
แม่ เชิดดีเนาะเสเกเนาะ
สูงครับตัวนี้ไม่เป็นเชือก
สูงลอยครับเชิดดีมาก
ตัวนี้ล่ำตัวนี้ผมอ้วน ตัวนู้นสูง
ครับตัวเสเกนี่จะได้
ล่ำครับ
เรื่องของความหนาเนาะ
หนาครับ
ความหนาความอ้วนครับกระดูก แม่หน้าตานี่ ถือว่าสายตาการคัดควายเสี่ยเก๋นี่เด็ดขาดจริงๆครับ
เราคัดเราซื้อต้องให้ชอบเราเลี้ยงระยะยาวครับ
ครับผม
ครับถ้าขายไม่ได้เราต้องเลี้ยงยาวไว้ทำแม่พันธุ์เลยครับ
คือถ้า ยังไงถ้าเราชอบเนาะถ้า
ครับ
ไม่มีคนซื้อเราก็ เลี้ยงไป
เลี้ยงไว้ทำแม่พันธุ์
แบบสบายใจของเราเนาะเจ๊เก๋เนาะ
ครับ
เนี่ยครับ คือหลักการเลือกควายของเสี่ยเก๋ครับ1พันธุกรรม2มองแล้วต้องสบายหูสบายตาสบายใจ
ครับรูปร่างสบายตาเรา
ครับผม ว่ายังไงเขา ถ้าไม่ไปอยู่กับเจ้าของใหม่ก็อยู่กับเราได้ยาวๆครับ เลี้ยงยังไงก็ไม่เบื่อถ้าคัดจากที่เราชอบครับผม โอเคครับคุณผู้ชมนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลครับของปิยรัตน์ฟาร์มควายงามจังหวัดชัยนาทครับซึ่งวันนี้บอยทีซีก็ถือว่าได้รับเกียรติจากเสี่ยเก๋ครับคือเป็นพี่ชายที่น่ารักครับมาทีไรก็ ต้อนรับขับสู้อย่างดีครับคุณผู้ชมครับคือมาที่นี่ต้องกินอิ่มนอนหลับครับสโลแกน
ใช่ครับ
ซึ่งที่นี่มีควายแล้วก็มีวัวให้เราชมครับพันธุกรรมสายเลือดถือว่าชัดเจนสุดๆแล้วครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดชอบครับก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมเหมือนกับบอย TC นะครับคุณผู้ชมก็จะได้รับการต้อนรับเหมือนกับบอยทีซีครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับเสี่ยเก๋ครับที่ให้เกียรติบอย
ยินดีต้อนรับครับ
TC เข้ามาเยี่ยมชมครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับ สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนครับก็คงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนหากคุณผู้ชมท่านใดชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจาก BOY TC ส่องโลกวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เครื่องดื่มแบทเทิลไทย เหมาะสำหรับผู้ที่เสียเหงื่อและออกกำลังกาย คำเตือน ห้ามดื่มเกินวันละ2 ขวด